เอาละครับวันนี้จะพามาดูนะครับตัวกิจกรรมขนมน้ำแข็งเนาะว่าฟาร์มยังไงให้ได้เยอะๆแบบนี้นะครับแล้วก็พามาดูว่าแลกอะไรคุ้มนะครับแล้วก็ถ้าจะแลกทั้งหมดเลยจบกิจกรรมนะครับใช้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามและสามารถส่ง SEED เป็นกำลังใจใน live stream ได้นะครับเดี๋ยวจะแอบส่งก็ได้นะนะครับไปไปดูรายละเอียดกันครับ
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับ ร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกเลยนะนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ อาร์ วี พับจี หรือว่า อาร์ โอ เอ็กซ์ รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
เอาละครับเพราะผม RLeng GiMiNG นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับกิจกรรมแลกตุ๊กตาหิมะหรือว่าตัวขนมน้ำแข็งนั่นเองนะครับว่าแลกอะไรคุ้มแล้วใช้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วรวมถึงฟาร์มที่ไหนดีเนาะนะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับที่ผมอัดคลิปเนี่ยเป็นวันแรกที่เขาเอาตัวร้านค้ามาให้แลกของเนาะนี่ผมก็เก็บไปประมาณแปดร้อยกว่าตัวแล้วนะครับผมก็แลกไปบางส่วนแล้วเนาะนะครับก็เยอะอยู่พอสมควรนะครับก็มาแนะนำกันเนาะเอาเรื่องของการแลกของก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าควรแลกอะไรดีบ้างนะครับก็เอาจริงก็อยากให้แลกทุกอันเลยนะครับแต่ก็ถ้ารวมๆแล้วเนี่ยแลกทุกอันจนหมดเลยเนาะนะครับไม่รวมตัวของยาสกัดเนี่ยนะครับจะใช้อยู่ที่อ่าผมจะคิดเป็นสัปดาห์เนาะนะครับอ่าที่ของเป็นแลกรายสัปดาห์จะอยู่ที่สามร้อยสิบอันนะนะครับตัวอันเนี้ยนะครับต่อสัปดาห์นะรวมรวมที่มันเป็นรายวันแล้วเนาะรายวันคือเขาจะเอามาให้แลกร้านค้าเนี่ยจะมาให้แลกอยู่สามวันก็คือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะสองสัปดาห์แรกนะครับจะอยู่ที่อาวิเลียสเนาะเมืองอาวิเลียสนะครับเมืองนี้เลยเนี่ยอาวิเลียสนะครับเนี่ยนะครับอ่าส่วนสัปดาห์ที่สามจะอยู่ที่โทเนเทลนะครับพ่อค้าเนี่ยนะครับเขาจะมาให้แลกสัปดาห์ละสามวันเท่านั้นเนาะผมก็จะรวมของที่แลกต่อวันเนี่ย คูณสามไปเลยเนาะนะครับรวมแล้วเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยที่เป็นของรายสัปดาห์กับรายวันเนี่ยจะอยู่ที่สัปดาห์ละสามร้อยสิบอันเนาะนะครับโดยประมาณนะครับเผื่อผมบวกเลขผิดก็ลองบวกดูอีกทีนึงนะครับแต่ผมคิดว่าบวกหลายรอบแล้วนะครับก็อยู่ที่สามร้อยสิบคือแลกทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นยาสกัดอย่างเดียวนะครับแล้วก็ยกเว้นอันนี้นะครับอืมอันนี้คือผมจะแยกเป็นของรายสัปดาห์แล้วก็รายวันเนี่ยรวมเป็นก้อนหนึ่งแล้วก็ของที่แลกเป็นต่อเซิร์ฟเวอร์นะครับส่วนของที่ต่อเซิร์ฟเวอร์เนี่ยนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับตุ๊กตานะครับอืมตุ๊กตาน้ำแข็งนะครับ ก็ถ้ารวมๆแล้วจบ EVENT เนี้ยนะครับรวมสามสัปดาห์แล้วก็รวมของที่แลกต่อเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะอยู่ที่อ่า เก้าร้อยสามสิบบวกหนึ่งร้อยห้าสิบก็เป็น หนึ่งพันสามร้อยแปด หนึ่งพันแปดสิบ เนาะ หนึ่งพันสาม เอ่อ แปดสิบ ตัวนะครับ ประมาณ หนึ่งพันแปดสิบ ตัวนะครับ ที่ต้องเก็บต้องหามาใช้กันเนาะวันแรกนะครับ จริงๆอยากให้แลกทุกอันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกาชานะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาเยือกแข็ง ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่บินชั้นสูงเนาะนะครับ พวกนี้นะครับจำเป็นหมด โดยเฉพาะตัวตาเปลี่ยนอาชีพนะครับ อ่า นะ พวกนี้นะครับ แนะนำแลกให้หมดเนาะ เดี๋ยวผมจะแลกเลยแล้วกันนะครับ คือทีแรกกะไม่แลกหมดเพราะว่า คือถ้าแลกหมดมันจะเป็นสีเทาๆเนาะ มันดูไม่ค่อยสวยนะครับ ก็เลยเก็บไว้หน่อยนึงนะครับ ทีนี้อันนี้เรื่องของแลกของไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของแลก อ่า จุดฟาร์ม จุดฟาร์มนะครับ พวกกิจผมอาจจะไม่ได้แลกนะ นะครับ อืม ตาช่าง กิจ กิจแลกแหละ เอ๊ะ อืม ตัวนี้น่าจะไม่แลกแล้วครับ เพราะว่า ประดับ อืม artifact ก็พอโอเคแล้วนะครับ ก็แลกประมาณนี้เนาะนะครับ ส่วนเรื่องของจุดฟาร์มนะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าจุดฟาร์มเนี่ยมันฟาร์มได้ทั้งหมดสาม map อ่ะ สี่ map สี่ map เนาะ ก็คือมีอาวิเลียสเนี่ย มอนทุกตัวเลยนะครับ อ่า drop หมดเนาะ แล้วก็มีโทเนเทลนะครับ เนี่ยทุกตัวทุกเวลเลย drop หมดนะครับ อันนี้คือสอง map แล้ว ต่อไปก็สมรภูมิครับ เนี่ย เนี่ยทุกทุกจุดทุกเวล drop หมดเลยนะ เนี่ยดูได้นะครับ เลื่อนลงมาดูนะครับ อืม ตัวนี้เนาะนะครับ แล้วก็ อีกที่หนึ่งก็จะเป็นถ้ำน้ำแข็งนะครับ ทุกชั้นเลยนะครับ ฟาร์มมอนตัวไหนเวลไหนก็ได้นะครับ drop หมด drop หมดนะครับ นี่เลย drop หมดนะ ตัวขนมน้ำแข็งนะครับ แต่ว่าที่ผมไปเก็บมา แปดร้อย กว่าตัวเนี่ยนะครับ ที่ได้เยอะๆเลยนะครับ ผมมาฟาร์มกับอาวิเดียสนะครับ อ่า หลักๆผมจะฟาร์มมอนเวลสิบเจ็ดเนาะนะครับ ก็แนะนำว่าเป็นมอนที่เราตีฮิตเดียวตาย ผมจะเปลี่ยนเป็นนักธนูแล้วก็ยิงฮิตเดียวตายเนาะนะครับ ยิ่ง อืม นั่นแหละ ตรงไหนก็ได้นะครับ ลองดูลองเช็คดูว่าได้ได้ต่อชั่วโมงเท่าไหร่เนาะ ของผมก็ต่อชั่วโมงแต่ได้อยู่ประมาณ สามสิบ ตัวเนาะ ต่อสองนาทีหนึ่งตัวนะครับ ผมฟาร์มมอนสิบเจ็ดอยู่นะครับ ส่วนเรื่องของจุดฟาร์มนะครับ ผมก็ทำไว้ให้แล้วนะครับ ก็ผมขอใช้เป็นตัวเดียวกับจุดฟาร์มทองเลยแล้วกันนะครับ ก็เนี่ยตั้งแต่อาวิเลียสก็ประมาณนี้เนาะนะครับ พวกมอนสามสิบผมยังไม่ได้ไปลองเนาะ เพราะว่าผมกะตีมอนตัวเดียวที่ที่ยิงตัวเดียวตายอะไรเงี้ยนะครับ ลองเลือกกองที่มันเป็นประมาณสัก เอ่อสิบเอ่อหกตัวขึ้นไปหกตัวขึ้นไปนะครับ ถ้าจุด นะฮะ ถ้าถ้ามอนสิบเจ็ดมันจะเป็นอยู่บริเวณนี้เนาะริมน้ำนะครับ เดี๋ยวดู Google Google Sheet ก็ที่ผมทำไว้ให้นะครับ เดี๋ยวแปะใต้ description ให้เนาะนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับ อย่างตัวมอนยี่สิบสองอ่ะพาไปดูสิบเจ็ดก่อนแล้วกัน นะครับ ลองเลือกมอนที่กองเยอะๆนะครับ อ่าหกตัวขึ้นไปนะครับ หรือหกตัวก็ได้นะครับ อืม ยิ่งเรามีสัตว์ ไม่เป็นไร สัตว์ม่วงก็ยิงได้ครับนะฮะ กิจกรรมนี้ หามอนที่จบฮิตเดียวตายนะครับ เนี่ยแถวป่านี้ก็ดีนะครับ เนี่ย นะฮะ ถ้าเป็นไปได้ฟาร์มในจุดที่แบบว่าเราไม่ต้องเดินเดินเยอะก็ดีฮะ เนี่ยเขามาฟาร์มมาแล้วนะครับ กองนี้ประมาณหกตัว ความจริงมันกินนะ คนนั้นเขากินมา อันนี้หกตัวนะครับ ถ้าไหวจริงก็หกตัวก็ได้ฮิตเดียวเนาะ นะครับ อืม เนี่ยแถวๆเนี้ยครับริมน้ำเนี่ยนะครับ เนี่ยมอนเยอะมากนะครับ เนี่ย ครับปล่อยฟาร์มเลยนะครับ ตั้งไว้สักสามสิบเมตรนะครับหรือในอยู่ในจุดที่ไม่ต้องเดินเยอะก็ตั้งไว้ยี่สิบเมตรเลยจะได้ไม่ต้องขยับไปไหนนะครับฟาร์มเรื่อยๆนะครับ เอ่อผมบอกว่ายิงทีเดียวธรรมดาตายเนาะเราก็จะไม่ใช้ skill นะครับเราจะไม่ใช้ skill แล้วก็ใช้ยาตัวนี้ด้วยนะครับยาเพิ่ม speed attack นะครับเราจะได้โจมตีไวๆนะครับผมแล้วก็เก็บมอนเนาะนะครับอันนี้คือมอนสิบเจ็ดนะครับส่วนยี่สิบสองก็มีจุดหนึ่งแนะนำอันนี้คุณฟิล์มนะครับเข้ามาดูใน live stream แล้วก็แนะนำจุดมานะครับต้องบอกต่อนะครับดีมากดีมากจุดนี้นะครับก็วันนี้บอกจุดไปก็อาจจะไม่มีที่แล้ว ก็ <laughs> ถือว่าแชร์แชร์กันนะเราอาจจะไม่ได้มาเล่นเวลาเดียวกันนะเนาะ <laughs> ถือว่าแชร์แชร์กันไปนะครับ ถึงไหมบินถึงไหม นะครับพาบินก่อน ลองฟาร์มดูครับ ก็รวมแล้วประมาณหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยตัวเนาะนะครับจบ EVENT นะครับ นะครับส่วนผมต้องใช้ประมาณ สองพัน นะครับเพราะผมรี ไอ ดี ไอ้ผมโยก ไอ ดี นะครับ อยากใครอยากรู้สูตรโยก ไอ ดี ก็ดูคลิปมิ้นตัวละครได้นะครับหรือไม่ก็รอคลิปมิ้นตัวละครซื้อตาใหญ่ก็ได้นะครับอันนั้นเดี๋ยวน่าจะทำวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่ารอโยกตัว ตรงนี้อันนี้สิบตัวมอนสิบตัวดีมากเลย นะครับอันนี้ที่คุณฟิล์มแนะนำมานะก็ลองหาดูครับที่แบบว่ามอนเยอะๆนะครับตีฮิตเดียวตายนะครับกดตีธรรมดากดยานี้ด้วยนะครับจะได้ฟาร์มได้ไวๆนะครับอืมก็ ผมบอกเลยว่ากิจกรรมนี้ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ช่วยทำให้คนเปลี่ยนคลาสสามได้ไวขึ้นนะนะครับเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งเลยเนาะ ก็ลองดูนะครับ นี่ผมก็ เดี๋ยวห้าร้อยเนาะ ของก็ดีนะของแรกนะครับ อืมแล้วก็ถ้าเป็นมอนยี่สิบห้าผมก็เคยไปลองฟาร์มอยู่ก็ดีเหมือนกันผมจะฟาร์มแถวๆเนี้ย เดี๋ยวพาไปดูครับจุดที่เป็นสิบสองตัวเลยนะนะครับพาไปดูจุดหนึ่ง นะครับหรือใครมีจุดไหนแนะนำเพิ่มเติมก็มาแชร์กันได้เนาะแบ่งปันกันเนาะนะครับก็อันนี้ก็ตัว Google Sheet ก็เป็นข้อมูลที่ผมหาแล้วก็เพื่อนๆที่มาดูใน stream แล้วก็แชร์จุดกันเนาะนะครับก็ใครมีจุดไหนน่าสนใจก็มาแบ่งปันกันได้นะครับอ่าถือว่าเป็นคลังข้อมูลนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆคนไทยได้มีข้อมูลนะครับไว้เล่นกันจะได้ เก่งๆนะครับแล้วอยู่ด้วยกันนานๆนะครับก็ช่วยๆกันนะครับคลิปเราส่วนมากก็คนไทยดูนี่แหละนะครับไม่ใช่ใครอื่นนะครับ แต่ก็มีต่างประเทศบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยสิบสองตัวเลยนะครับอาจจะเดินนิดหน่อยระหว่างสองกองนะครับเนี่ยตรงเนี้ยใช้ได้นะครับนะครับก็ลองดูนะครับมีหลายจุดอยู่เหมือนกัน ถ้าเป็นไปได้อยากให้แบบหกตัวขึ้นไปนะครับก็เอามาฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามและสามารถส่ง SEED เป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับมาส่งใน live stream ได้นะจะได้มีการร้องดังๆให้ผมได้ยินนะครับจะได้ชื่นใจนะครับโอเควันนี้ก็เดี๋ยวเล้งขอตัวไปเก็บเวลต่อแล้วฟาร์มมอนฟาร์มของต่อแล้วนะครับแล้วเจอกันนะครับวันนี้ขอบคุณคนมากบ๊ายบาย